ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกับช่อง RoKyBix นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับมือผีทุกตัวใน map door กันนะครับ แล้วก็จะพาไปรู้จักผีใน map door กันด้วยนะครับ ว่าชื่ออะไรกันบ้าง โอเคครับ ไปรับชมกันเลย let's go สำหรับผีตัวแรก Hide เป็นผีที่มีรูปร่างไม่ชัดเจน มันจะเริ่มโจมตีเราเมื่อเข้าตู้หรือใต้เตียงนานเกินไป ถ้าเราอยู่ในตู้หรือใต้เตียงนานเกินไป มันจะทำให้เราเห็นภาพหลอน แล้ว Hide ก็จะผลักเราออกตู้ และเลือดเราก็จะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดเรา วิธีรับมือก็คืออย่าแอบที่เดิมนานเกินไป สำหรับตัวที่สอง Rush เป็นผีที่ทุกคนต้องเจอตอนด่านสิบขึ้นไป การที่มันจะโผล่มาก็คือไฟติดติดดับดับๆ ถ้าคุณเห็นว่าไฟติดติดดับดับๆแล้ว คุณต้องรีบเข้าตู้หรือเตียง แล้วรอให้เสียงมันหายไป แล้วค่อยออกจากตู้ แต่ถ้าไม่เข้าตู้หรือเตียง คุณจะโดน Rush ฆ่าเลยทันที สำหรับผีตัวที่สาม Screech เป็นผีที่จะโผล่มาตอนที่เราอยู่ห้องมืดนานเกินไป ถ้ามันมาแล้วเราจะได้ยินเสียง ถ้าเราโดนกัดเลือดเราจะลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์วิธีรับมือก็คือถ้าคุณได้ยินเสียง คุณต้องรีบหาตัว Screech ก่อนที่มันจะกัดเรา ถ้ามันถ้าคุณหาตัวเจอแล้ว มันจะกรี๊ดแล้วก็หายตัวไป สำหรับผีตัวที่สี่ The Eyes เป็นผีที่จะสุ่มเกิดทุกห้องที่เราเปิด รูปร่างของมันจะเป็นดวงตาเยอะพร้อมแสงสว่างสีฟ้า ถ้าเรามองมันมันจะทำให้เราเลือดลดเรื่อยๆ หรือตายเลย วิธีรับมือก็คืออย่ามองมันสำหรับผีตัวที่ห้า Seek เป็นผีที่เราต้องวิ่งหนีมันให้เร็วที่สุด และต้องวิ่งให้ถูกประตูด้วยนะ โดยที่มันจะมีประตูบอกอยู่ว่าอันไหนคือประตูที่ถูกต้อง ถ้าประตูที่ถูกต้องจะมีแสงสีฟ้า วิธีรับมือก็คือมองซ้ายขวาก่อนวิ่งนะครับผมสำหรับผีตัวที่หก Jack เป็นผีที่จะโผล่มาตอนที่เราเข้าเข้าเข้าออกตู้รัวๆ ถ้ามันถ้าเราออกเข้าตู้รัวๆแจ็คจะโกรธเรามาก แล้วมันก็จะออกมาทำให้เราตกใจก็คือ jump scare นั่นแหละ วิธีรับมือก็คือ เอออย่าออกเข้าตู้รัวๆนะครับสำหรับผีตัวที่เจ็ด Glitch จะเป็นผีที่โผล่มาตอนที่เราเล่นสองคนขึ้นไป มันจะเป็นผีตัวเดียวที่จะโผล่มาตอนที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งหลงทางจากเพื่อน แล้วมันจะแล้วมันจะโผล่มาแล้วก็วาร์ปเราไปที่ไปหาเพื่อน แล้วก็เลือดเราจะลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดเรานะครับผม ก็วิธีรับมือก็คืออยู่ใกล้ๆเข้าไว้นะครับ อืมสำหรับผีตัวที่แปด Ambush เป็นผีที่เหมือน Rush แต่ว่าแค่วิ่งเร็วมากกว่า Rush หลายเท่า แต่เมื่อมันผ่านไปแล้วมันจะไม่ไปหายไปเลยโดยโดยทันที แต่มันจะวนกลับมาหาผู้เล่นอย่างต่ำสามครั้ง วิธีรับมือก็คือ เมื่อมันผ่านไปแล้วหนึ่งรอบให้เรายืนอยู่หน้าตู้ แล้วก็รอให้มันวนกลับมาหาเราแล้วเราก็เข้าตู้ วนลูปแบบนี้นะครับ เมื่อเราหา เมื่อเราแน่ใจแล้วว่ามันจะไม่วนกลับมาหรือเสียงหายไปแล้วก็เดินต่อได้เลยสำหรับผีตัวที่เก้า House เป็นผีที่จะโผล่มาตอนไฟติดดำหนักหนักกว่า Rush และ Ambush อย่างเห็นได้ชัด เมื่อเราเดินไปอีกประตูหนึ่ง แล้วมันจะวาร์ปมาที่ห้องสีเขียวๆฟ้าๆนะครับ ก็วิธีรับมือก็คือ ให้เราเดินไปข้างหน้า ถ้ามันถ้าเห็นจอขึ้นซ่าๆแล้วก็ turn around ให้เรา หันหลังและเดินต่อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงประตูนะครับ ประตูที่เออประตูถัดไปอ่ะ สำหรับผีตัวที่สิบ ทิโมธีเป็นผีที่โผล่มาตอนที่เราเปิดลิ้นชัก แล้วมันกระโดดโจมตีเราและเลือดเราจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ของเลือดเรา ซึ่งน่าตกใจมากครับ ทิโมธีก็คือแมงมุมนั่นแหละ วิธีรับมือก็คืออย่าเปิดลิ้นชักบ่อยนะครับ สำหรับผีตัวที่สิบเอ็ด Figure เป็นผีที่จะโผล่ออกมาตอนที่เราเล่นด่านที่ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย เท่านั้น Figure เป็นผีที่ตาบอดแต่หูของมันดีมาก ถ้ามันได้ยินเสียงเราเดินหรือหายใจมันจะวิ่งเข้ามาฆ่าเราเลยทันที เราต้องรีบเข้าตู้แล้วมันจะมีมินิเกมให้เราเล่น Q E หรือคลิกซ้ายคลิกขวา ถ้าเรากดไม่ถูกมันจะดึงเราออกมาจากตู้และฆ่าเราเลยทันที วิธีรับมือก็คืออย่าเดินต้องย่อและรีบหาหนังสือให้รวดเร็วก่อนที่มันจะมาฆ่าเรา ก็ขอบคุณที่ทุกคนมาดูถึงตรงนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ โอเคครับ บ๊ายบาย see ya.